ไปด้วย
นี่
พี่พี่
ครับครับครับ
ไม่ใช่วันนี้เสือป่า
งาน
อะไรครับ
วรนุชนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้
งานงานนี้เขาหา
นั่นแหละ
เขาหาพีเสดิร์ดมาเล่นลิเกด้วยเหรอ
เข้าไปขอบคุณเขาหน่อยสิ
ไม่ใช่พี่เสดิร์ดเนี่ย
โคตรเหมือนเลยอะ
เดี๋ยวฉันคุยก่อนนะ
อ่าไปคุยคุยคุย
อีนี่อย่าผมไม่พันฉันนะ
มัน มันจะต่อยเรา
ฉันเลือกคน
มา
ครับครับ
แกมา
โอ้เลือกคนด้วย
โอ
อี้นี่ตาถึงเนาะ
ท้ายอีเรื่องตาถึงนะเนี่ย
พี่ระวังนะ
ครับครับ
ระวังนะถึงถึง
คนนกแกสวยอะมาเร็ว
ถึงถึงมันจะฉีดนมแล้วแต่มันยังไม่ได้แปลงเพศนะ
ฉีกนมแล้ว
เออแต่ยังไม่ได้แปลงเพศ
เฮ้ยกูชอบของแปลก
อ่า เฮ้ย
เนี่ยเรียกเรียกผมอย่างสุนัขเลย ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มารยาทดี
หล่อจังเลยอะเขิน
โอ้โห เฮ้ย
อีหนูเอ้ย
ถึงมันไม่แปลงเพศรูปร่างมันใช้ได้วะ
ยังต้อง มันเต็มหรือเปล่าไม่รู้ใส่ถุงเท้ามาข้างเดียว
ไม่ทัน
ไม่ทันเลย
อืม
อีนี่ถ้ามึงดัดจริตกว่านี้มึงไม่ได้แน่นะผัวน่ะกูบอกเขาเลย
นี่ จ้องอยู่ใช่ไหม
อ๋อเพราะกูก็จ้องเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประธานประธานโทษ
คะ
โอ้โห
ครับน้อง
ทำไมคะ
นี่ผมหรือฝอยขัดหม้อครับ
ผมสิคะทำไมล่ะคะเดี๋ยวนี้ไม่เคยดูหรอ
ไม่
กำลังเทรนนะคะเนี่ย
เห็นเห็น
สกาและแก้เคยดูปะคะ
ไม่เคยครับ
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
ไป ไปไปพอพอพอพี่ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไป ไปหลังเมนกับกูดีกว่า
เฮ้ยไปทำอะไรหลังแมน
ไปไปช่วยเขาเอาขุยขี้เถ้าพวกนี้จะเผาศพแล้ว
เฮ้ย